พญานาคมีอยู่จริงไหม ถ้าพูดถึงเรื่องจริง เรื่องจริงคืออะไร เรื่องจริงอาจจะหมายถึงประสบการณ์ที่ผู้คน ผู้มีความศรัทธาหรือไม่เคยศรัทธาเลยนะครับ ได้ประสบพบเจอกับตัวเองนะครับ เป็นประสบการณ์ของผู้คน ที่เกิดขึ้นในที่ต่างๆ ทั้งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่สำคัญในชีวิตของเขานะครับ ซึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดที่คนไทยรู้จักกันดีนะครับ คือปรากฏการณ์ บั้งไฟพญานาค ที่เป็นเรื่องเล่านะครับ ว่าพญานาคเนี่ยบำเพ็ญมาตลอดในช่วงเข้าพรรษา แล้วก็ปล่อยลูกไฟเป็นดวงไฟสีแดงส้มลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าลอยขึ้นสู่เวหา ซึ่งเหมือนกับว่าพญานาคนั้น ถวายหัวใจแห่งศรัทธาจากการบำเพ็ญ ให้กับพระพุทธเจ้า ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ผูกพันกับ ชาวพลพิสัยนะครับหนองคาย บึงกาฬหรือแถบลุ่มแม่น้ำโขงน้อยคนที่สัมผัสได้ถึงพญานาคนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องราวของความจริงที่เราสัมผัสได้ทางตาเนื้อนะครับ แต่ในทางกายภาพในทางอัตลักษณ์ของธรรมชาติที่เราสัมผัสได้ก็จะมีให้เห็นนะครับ อย่างเช่น ถ้ำนาคา จังหวัดบึงกาฬครับ เราจะเห็นว่าอัตลักษณ์ของพญานาคถูกสะท้อนเป็น เศียรพญานาค เป็นเกล็ดพญานาคที่อยู่ในถ้ำ อยู่ที่ยอดเขาสูงครับ เรื่องราวเหล่านี้ถูกตีความ ถูกวิเคราะห์ ด้วยศรัทธานะครับ ศรัทธาเหล่านี้ดึงดูดผู้คนให้ไปกราบไหว้บูชาสักการะ นำมาซึ่ง inspiration นำมาซึ่งความอบอุ่น นำมาซึ่งสัมผัสมากมาย ซึ่งเป็นปัจจตัง แต่นี่แหละครับ คือเรื่องราวของธรรมชาติที่ถูกเชื่อมโยงกับความศรัทธา และกลายเป็นความจริงทางศรัทธา ที่ถูกตีความและเชื่อมโยง ถูกเผยแผ่ให้สถานที่แห่งนั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นดินแดนของพญานาคครับ